3 ราศีดวงโชคลาภมาแล้วรับเงินรัวๆ คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงแม่นกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีเมษโชคพอมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้ติดปัญหาขอให้ปรึกษาครอบครัวพอช่วยได้ ราศีเมถุนโชคพอมีมาบ้างจากคนในครอบครัว และช่วงนี้สิ่งที่อยากได้มานานมีโอกาสสำเร็จ ราศีพิจิกโชคมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้ตั้งใจทำงานเข้าไว้ รายรับดีกว่าที่คาด เช็คดวงโชคลาภทั้ง 12 ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665